นี่คือนัท เขาเป็นแฟนของฉัน เขาชอบแสดงความรักให้ฉัน ด้วยการจูบเท้าฉันอย่างทะนุถนอม ใครอะ
น้ำค่ะ น้ำที่คุณสั่งได้แล้วค่ะ
เฮ้ย นั่นมันเสียงเมียกูนี่หว่า พิง
พิง
เอิญ
ไม่ได้เจอแกตั้งนานอะเป็นไงบ้าง สบายดีไหม แล้วเป็นไงมาไงเนี่ยเดี๋ยวถึงมาส่งของได้
เออ
งั้นเข้าไปคุยกันในบ้านฉันก่อนนะ
อืม
ไป พิงค์ ถึงฉันจะไม่ได้เจอแกนานอะแต่ฉันก็ได้ข่าวนะว่าแกได้ผัวที่ดี ฉันดีใจด้วยนะแก เอ๊ะ แต่ทำไมผัวแกถึงให้แกมาส่งกับข้าวแบบนี้ล่ะ งานมันหนักมากเลยนะพิงค์ โดยเฉพาะ แดดเนี่ย โคตรจะร้อน
เขาไม่รู้หรอก ฉันแค่อยากช่วยเขาหาเงินเข้าบ้าน ช่วยแบ่งเบาภาระเขาบ้างก็ยังดี ฉันก็เลยแอบออกมาทำโดยที่ไม่ให้เขารู้น่ะ
พิงค์แกนี่รักผัวแกจังเลยเนาะน่ารักจัง เออใกล้เที่ยงแล้ว แกกินข้าวเที่ยงบ้านฉัน
เออเออเออ
พิงค์แกดูดิสิแฟนฉันน่ะทำข้าวผัดให้ฉันกินด้วยน่ารักที่สุดเลยแกดูสิ เขียนโน้ตให้ฉันด้วยอ่ะ น่ารักมากๆเลย
ข้าวเที่ยงค่ะ ข้าวผัด เมนูประจำของเราสองคน
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ผมไปแล้วนะ
พิงค์ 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 แกเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไร ฉันแค่แปลกใจ พอดีผัวฉันชอบกินข้าวผัดแบบนี้น่ะ
อ๋อเหรอ บังเอิญจัง งั้นกินเลยไหม อ่ะ กินสิ พิงค์ กินสิ กินเลย
เมื่อก่อนตอนที่ฉันแต่งงานใหม่ๆ เราเพิ่งสร้างครอบครัวกัน เงินทองก็ไม่ค่อยจะมี ก็ต้องช่วยกันประหยัด ฉันก็เลยทำข้าวผัดให้ผัวฉันไปกินที่ทำงานน่ะ แกรู้ไหม ตอนนั้นฉันไม่เคยกินข้าวผัดที่ฉันทำเลย เพราะในตอนนั้นเมนูข้าวผัด คือเมนูที่ดีสำหรับเราสองคนเลยแหละ ฉันก็เลยอยากเก็บไว้ให้ผัวฉันกินคนเดียว ที่แท้มันก็อร่อยแบบนี้นี่เอง
พิงค์ ช่างมันเถอะ แกชอบกินข้าวผัดใช่ไหม แกกินได้หมดเลยนะ แกกินหมดได้เลย ฉันยกให้
ไม่เป็นไร ข้าวผัดรสชาติแบบนี้ ฉันทำกินเองก็ได้จ้ะ แกเก็บไว้เถอะ อ๋อ ฉันต้องไปละ ฉันต้องรีบไปส่งอาหารอีกสักสองสามรอบ และไปจ่ายตลาดทำกับข้าว รอผัวฉันกลับมากินข้าวที่บ้านน่ะ ฉันไปก่อนนะ
พิงค์ ไปเจอกันนะ
อืม
อ้าวที่รัก เอิญก็นึกว่าที่รักนอนอยู่ในห้อง ทำไมที่รักไม่ออกมาคุยกับเพื่อนเอิญ ที่รักจะหลบอยู่หลังโซฟาทำไมคะ
เอิญ เราเลิกกันเถอะ
ฮะ นัท
พิงค์ พิงค์ครับ
นัดมาที่นี่ได้ยังไง
พิงค์ นัดขอโทษที่นัด
ไม่ต้องพูดแล้ว ไปค่ะ กลับบ้านกันเถอะ
แต่